แฟนๆลุ้นตามพลอย ชิดจันทร์เพื่อนสนิทต่ายชุติมาพูดแล้วหลังลือรีเทิร์นทิมพิธา จากกรณีได้มีการเผยคลิปนาทีที่ต่าย ชุติมาและทิมพิธามาเจอกันที่ห้างแห่งหนึ่ง และเป็นช่วงที่ต่ายนั้นได้เดินมาส่งน้องพิพิมให้คุณพ่อ ก่อนจะโบกมือลา bye bye ก่อนที่ต่ายจะเดินไป ทำเอาทั้งทิมพิธาและน้องพิพิมมองตามแม่ต่ายกันตาไม่กระพริบ งานนี้เหล่าแฟนคลับที่เชียร์อยากให้กลับมาคืนดีกันนั้น ถึงกับกรี๊ดลั่นห้างเลยทีเดียว โดยผู้ใช้ติ๊กต็อกที่ชื่อได้เผยคลิปพร้อมกับได้ระบุข้อความว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า ต่อมาต่ายชุติมาได้เผยคลิปลงติ๊กต็อกส่วนตัวที่ชื่อ @thai.chutima ที่นั่งข้างกับทิมพิธา ไปดูลูกสาวน้องพิพิมทำการแสดงพร้อมถ่ายคลิปขณะที่ทิมพิธายิ้มหวานถ่ายคลิปน้องพิพิมอยู่นั่นเอง งานนี้บอกเลยประกาศชัดเจนแล้ว ล่าสุดพลอย ชิดจันทร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เคารพการตัดสินใจ ต่ายชุติมา กับประเด็นความรักที่เกิดขึ้นในตอนนี้ต่ายไปออกรายการแล้วคุณต่ายเล่าว่ามีผู้ชายมาขอแต่งงาน เราเห็นเพื่อน happy เราก็ happy เราก็อยู่ในทุกๆ moment มีคุยกันอยู่บ้างเรื่อยๆ เวลามีอะไรไม่สบายใจก็ปรึกษากัน และรู้ไหมคนนั้นคือใคร พอรู้แต่ก็ต้องอุบไว้ก่อนต้องให้เขาค่อยๆดูกันไปมากกว่า เราอยากให้เพื่อนมีความสุขยิ่งมีคนดูแลมันก็ยิ่งดีเพราะคนเราก็ต้องการอะไรแบบนี้ ใช่คนเก่าที่หลายคนลุ้นไหม บอกไม่ได้แล้วแหละเพราะพลอยเป็นคนที่แบบไม่ว่าเพื่อนจะบอกอะไรเราจะไม่มีอะไรรั่วไหลพลอยก็ไม่ข้อยะคุยกับใครดูเพื่อน happy ขึ้นต่ายเป็นคน strong ทุกเรื่องเขาเข้าใจตัวเองมีสติกับการจะทำอะไรส่วนเรา support ถ้าเพื่อนต้องการอะไรต่ายเป็นคนน่ารักธรรมชาติธรรมชาติ เนื้อหอมอยู่บ้างแหละมีคนเข้ามา เราก็คุยในทุกเรื่องเราก็เชียร์ในความรักเพราะความรักเป็นสิ่งสวยงามถ้าเพื่อนพร้อม เราลุ้นกับเพื่อนให้กำลังใจ ถ้าเป็นรักครั้งเก่าก็ดีนะอย่างพี่ทีมเราก็รักเหมือนกันเรารักทั้งคู่ และเราก็ได้หมดถ้าทำให้เพื่อนมีความสุขเราก็ไม่รู้เลยถ้าเป็นรักครั้งเก่ารอให้ต่ายพูดเองจะดีกว่าเรียบเรียงสยามนิว